สวัสดีครับพบผม Narong Channel นะครับ เมื่อกี้ กำลังนอนเลยนะครับ ได้ยินเสียงลม เดี๋ยว น่าจะลมแรงฝนน่าจะตกอีกนะ เมื่อกี้ยังแดดอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างนอก ลมแรงนะทุกคน ฝนน่าจะตกอ่ะ โอ้โห ตกจริงด้วย นี่บรรยากาศข้างล่างนะทุกคนเนาะ มาแล้วทุกคนนู่นอ่ะ มืดมาแล้ว สงสัยวันนี้จะไม่ได้เตะบอลเลยแล้วนะทุกคน โหลมแรงมากเลย ดูเก้าอี้ พัดเก้าอี้ปลิวมาจากไหนทุกคนดูดิ โหอย่างแรงเลยครับ มาดูตรงฝั่งนี้ด้วย อือฮึ ลมแรงมากครับ ดูทุกคน พี่ก็คงมารอส่งของแล้วเนี่ย เมื่อวานนี้ก็ตกหนักนะครับ เมื่อวานนี้ตกหนักมากเลย ดูซิวันนี้ว่าจะตกหรือเปล่า ดูรถ เยอะมากเลยอ่ะ มีแต่รถสวยๆเลือกเอาเลยนะ คันแรงๆ คน คือ ต่อไปนะผมอ่าก็จะทำคลิปแบบแนวๆแบบนี้นะครับทุกคนนะ ผมก็จะทำคลิปในแนวแบบนี้นะครับ ก็คือแบบ ผมมันเหมือนว่าผมอยากจะเก็บเก็บความทรงจำอ่ะแบบครั้งหนึ่งเราเคยมาใช้ชีวิตในกรุงเทพอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะ ใช้ชีวิตในกรุงเทพนะคนเดียวนะครับ มาคนเดียวนะครับผมก็ มันอาจจะ ใกล้ถึงวันใกล้ถึงวันที่ผมจะต้องกลับกลับไปอยู่บ้านแบบถาวรนะทุกคนนะผมก็เลยแบบอยากจะ เก็บวิดีโอแบบ การใช้ชีวิตในกรุงเทพของผมเนี่ย เก็บเก็บมาเรื่อยๆเท่าที่เก็บได้ให้เยอะนะครับผมแต่ผมก็ยังไม่ได้แบบอ่าหยุด สอนตะกร้อนะครับผมก็ อยากจะ ลอง เก็บความทรงจำในกรุงเทพก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเวลาผม กลับไปบ้านนะผมก็อาจจะ ทำคลิปตะกร้อเหมือนเดิมนะครับผมก็ ตอนนี้ผมก็ใช้ชีวิตแบบคนเดียวนะครับในกรุงเทพ บางครั้งเนี่ยผมก็ กลับบ้านบ้างต่างกลับต่างจังหวัดบ้างนะครับผมก็กลับพร้อมน้องนะครับก็ ผมก็เลยแบบ มีความที่อยากจะ กลับไปบ้านอ่ะ กลับไปใช้ชีวิตแบบบ้านนอกแบบถาวรอะไรประมาณนั้นนะทุกคนนะนั่นแหละครับก็คือ อย่างที่บอกนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับอ่า drop ของตะกร้อไว้ก่อนนะครับผมถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่ ยังขึ้นฟาดไม่ได้อยากจะสอบถามนะครับให้เข้าไปในที่เพจนะครับแล้วก็ส่งคลิปแล้วก็ส่งคลิปแล้วก็ พิมพ์ข้อความไปเลยนะครับว่าอยากจะแก้ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบให้นะครับผมโอเคตอนนี้ก็เหมือนฝนจะ กำลังจะตกจริงๆนะครับเริ่มมามืดมาปกคลุมแล้วนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกว่า มันจะขนาดไหนนะวันคืนนี้วันเนี้ย จะตกหนักหรือจะตกเบานะทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน โอเคทุกคนครับมันก็ โอ้ไปฝั่งนู้นแล้วนะ ดูสิ ทุกคน ลมแรงมากเลยนะครับข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่ามันจะตกไม่ตกนะทุกคน ดูสิ เอา ไปปล่อยแล้วครับ มันเริ่มไปปล่อยแล้วครับ มันเริ่มไปปล่อยแล้ว มืดมืดเยอะกว่าเดิมนะทุกคน มืดเยอะกว่าเดิมมี เสียงเครื่องบินมาด้วยนะดูสิ มืดมาแล้ว โอ้ฝั่งนู้นมืดจริงๆ ทุกคนดูฝั่งนู้นสิครับ มืดมาก มันกำลังจะมาฝั่งนี้นะครับทุกคนดูสิ ลมพัดมาแล้ว ตอนนี้ได้ยินเสียงฝนแล้วนะครับ เสียงฝนมาแล้วครับเสียงฝนมาแล้ว ตกเรียบร้อยไม่เหลือ ไม่เหลือเลยตกเรียบร้อยครับ นี่ อ่าตกไม่ตกเดี๋ยวจะให้ดูข้างล่างนะครับทุกคนนี่ เรียบร้อย ตกเรียบร้อยโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก็ นี่แหละครับการใช้ชีวิตในกรุงเทพ ดู ตกแล้วโอ้ลมแรงลมแรง มาละ ก็คงอดเตะตะกร้ออีกอะผมอะ นี่เคหารามนะครับ เคหารามคำแหง นี่ผมอยู่ตึกสูงชั้นห้าเลยนะ คือรถสวยมากอะ มาละ สงสัยจะตกแรงแล้วครับทุกคน โอเค โอเคครับทุกคน ก็ตกเรียบร้อยนะครับผม ตกเรียบร้อย มามืดนะครับ โอเค ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ให้การใช้ชีวิตนะครับ การทำคลิปของผมนะครับ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเมืองกรุงนะครับ ว่าผมเนี่ย จะใช้ชีวิตในเมืองกรุงเนี่ยแบบไหนบ้างนะครับผม ก็ หนักมากนะทุกคนนะ สงสัยวันนี้ผมคงไม่ได้ออกไปไหนทุกคนนะ คงได้แต่นอนแบบ อยู่ในห้องอย่างเดียวนะครับ ก็ โอเค งั้นขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องผม Narong Channel นะครับ กับ ใช้ชีวิตในเมืองกรุงนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ หนักจริงทุกคน อู้ เห็นทุกคน หนักขึ้นเรื่อยๆเลยทุกคนดูดิ นะ หนักขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ มืด มืดกว่าเดิมอีก โอ้ทุกคนดูสิทุกคน มาทั้งลมทั้งฝนเลยอ่ะ หนักมาก น้ำท่วมอีกครับ น้ำท่วมกรุงเทพอีกแล้ว ดูสิ ดูฝั่งนู้นนี่ครับทุกคน มาทั้งลมทั้งฝนเลยอ่ะ โหโหโห ฝั่งนู้นตกหนักมากทุกคนดูดิ ตายตายตายน้ำท่วมแน่นอน มาทั้งลมทั้งฝนเลย ทำมาหากินยากอีกแล้ว